រួមគ្នា นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บนบารมี เดโกนเจ้าสร้าง สำเอ็ดสำอาง อ่อนกายวาจา สมซอยซอ สุเพียเพีย โรยปีทุกขา เร่งโรยดมหา ปูลคืนนิเปียน กรุบเจียนกรุบเจียน กำใบเขียมเคลียด ปีเซลหนึ่งเตียน กำนึกขยมเกิด กำเนิดขยมเมียน เนี่ยพลจิสเปียน ดอสถานไทรทลาขยมสมจูน เนี่ยพลจำพวก เอาพระอุดมครบ กุญเงียติกา เตียงประปิลสำนาน โนรวกกระไดหนา ลูกมาจ้าแจสถาน เงียบเตียงประปิลสำนาน สมัยบ้านพอดทุก ว่องพูนเวยอนุโมทนียสาธุอนุโมทนียสาธุอนุโมทนียสาธุ
สาธุ
อนุโมทามิ